สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่มีเกียรติและไม่มีเกียรติทั้งหลายนะจ๊ะพ่อแม่ปู่ย่านะอาพี่น้องทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศนะครับและนี่เป็น อี พี แรกนะฮะทุกๆสัปดาห์ของล้างตู้เย็นเราเนี่ยก็จะไปบุกบ้านเซเลบริตี้ทั่วประเทศของเราแล้วก็ไปดูซิว่าตู้เย็นของใครเกลอะกรังแล้วก็มีภาพใครที่เราต้องไปล้างให้สะอาดมากที่สุดแล้วก็แต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะนำของที่ได้จากตู้เย็นของเซเลบริตี้แต่ละท่านมาทำกับข้าวอร่อยๆทานกันถามว่าตัวพิธีกรมีคุณสมบัติอะไรในการมาทำรายการนี้ขอบอกเลยว่ากูไม่มีแค่เน้นว่ากูชอบกินแขกรับเชิญครั้งแรกของ อี พี แรกของเราแน่นอนต้องเป็นแม่ย่าของกระเทยไทยทั่วประเทศผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาเจิมรายการล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศของเรานะครับเทปแรกนี้จะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณเจนนิเฟอร์คิมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ อย่าเรียกว่าแม่ย่าให้เกียรติกันไปนิดนึงนะคะ ให้เรียกว่าอาม่าค่ะ
คุยกันซะดีๆทีมงานคุยกันซะดีๆแต่ว่าถึงเวลาแล้วนางไม่ให้ไปบุกบ้านนางนางบอกว่าทำไม
ฉันซ่อนบอยไว้ <laughs> มันมีสมบัติหลายอย่างของบอยคนนู้นบอยคนนี้
อืม
และฉันกลัวไง คือพี่กลัวนึกว่าเบนเบนมีนิสัยเดียวกับมดดำหรือเปล่าคุย
คุย
คุยปั๊บเนี่ยเจอของบอยเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย บางทีก็เป็นบอยที่แบบว่าเจ๋าโหลกันไปนานแล้ว
เจ้าโหลแปลว่าอะไรอ่ะ
go away go on now go walk out the door กันไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
เออเออเออ เจ้าเว่ย
เจ๋าโหล
เจ้าโหลอ่ะอีดอกขึ้นซับไตเติลด้วยกูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะอ่ะนี่
เจ๋าโหล <laughs>
นางไม่ให้ไปบ้านเราแต่ว่าทีมงานของเราเนี่ยไปคุยตู้เย็นนางมาล้างเรียบร้อยแล้วมาดูซิว่าในตู้เย็นของนางมีอะไรบ้างเชิญครับ นี่คือมาจากตู้เย็นพี่คิมหมดเลยเหรอ
ประมาณนี้
ประมาณนี่คือประมาณเหรอ
ประมาณนี้เพราะว่าด้วยความที่เป็นลูกคนจีน บ้านอื่นจะเป็นไงไม่รู้
อ่า
บ้านพี่นะเบนข้าวจะเต็มหม้ออยู่ตลอดเวลา แล้วหม้อข้าวมีสองสามใบเต็มหม้อทุกหม้อคือแม่เนี่ยเป็นคน
ที่บ้านมีสมาชิกกี่คนก่อน
พี่น้องลูกอ่ะสี่คนถูกป่ะแล้วก็มีหลานสองคนมีนั่นเกือบเกือบสิบนะแต่ว่าจะจะแต่ว่าจะแบบแยกแยกบ้านกันนอนแต่ว่าจะเข้ามากินข้าวบ้านบ้านใหญ่
อ่า อ่า ครับ อืมก็เหมือนเป็นครัวกลางบ้านเจนนิเฟอร์คิมไม่ได้มีแค่ตู้เย็นแบบคุณผู้ชมเวลาเข้าบ้านบ้านคนทั่วไปเต็มที่ก็แบบตู้เย็นนะหรือบ้านบ้านไหนใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็นตู้เย็นใหญ่แต่บ้านนางมีตู้เย็นและมีตู้
ค่ะ
freeze
ฟรีซอย่างเดียวเลย
อีดอกคุณนึกว่าร้านอาหารเถอะ
แล้วที่บ้านที่บ้านแม่มีอยู่สามตู้
ฮะ ทำไมต้องซื้อของมา freeze
คือเข้าใจว่าว่าพี่อ่ะไม่ได้อยากจะซื้อของมา freeze จริงๆแล้วพี่อยากจะเลี้ยงบอยไว้สักสิบคน
ฮะ
คุณผู้ชมว่าการเป็นนักร้องเนี่ยเราจะต้องเดินทางเดือนเดียวเนี่ยบางทีไปครบสี่ภาคนะคุณ
เออใช่อย่างเป็นนักร้องเนี่ยทัวร์เยอะแล้วก็ไป
ใช่
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นนะ
ใช่อ่ะจังหวัดนี้ของกินอุ้ยเด่นอ่ะไปขอนแก่นปะมาซื้อหมูยอหมูยอต้องเป็นหมูยอที่อยู่ซอยข้างๆกับโรงแรมพูแมนมันจะมีซอยออกมาแล้วมัน
อ่ะขอนแก่นมีอะไร อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าที่อยู่ริมถนนตรงนั้นเหรอ
ไม่ใช่เมื่อก่อนเนี้ยนะมีมีมีหมูยอลุงเก๋ลุงเก๋ลุงเก๋ซีม่งเท่งไปแล้วแล้วไปไหนก็ไม่รู้เงี้ยแต่ว่าเรามาเจอตรงเนี้ยชื่อดังๆเหรอดิฉันเฉยๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นเฉพาะทางเท่าไหร่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อันนี้ที่แนะนำนี่คือซื้อมาแดกเองจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
เออเราซื้อมาแล้วเราก็เอามาหมกไว้อะจังหวัดนี้หมูยอจังหวัดนี้
ขอนแก่นมีหมูยอตรงไหน
มีหมูยอเชียงรายช่วยไปซื้อหมูกระจกมาเงี้ย
หมูกระจกร้านไหนอุ้ยมึงเอามาด้วย
แคบหมูนันทวันมันจะมีมันจะมีแบบเป็นหมูกระจกกับหมูอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อันนี้คือเชียงรายเหรอ
เชียงราย
ของฝากจากเชียงรายกรอบอร่อย
คือเป็นคนเห็นอะไรก็ชิมอ่ะ
เชิงสะพานแม่กกอันเนี้ยอันเนี้ยไส้อั่ว
หนึ่งนะ อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าไปเชียงใหม่ต้องซื้อไส้อั่วไส้อั่วเมืองยองอยู่ที่ที่กาดธานินเขาว่าอร่อยกันก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ ครับ
ร้านน้องเก๋อยู่กาดต้นพยอมเงี้ยก็อร่อยแต่ว่าคุณพี่ชอบที่มันใส่หูหมูอะเอาหูหมู
อ่าฮะ เรียกว่าถูกปากเรา
ใช่
ถูกปากเรา
เอาหูหมูใส่ลงไปแล้วเครื่องเทศต้องแบบใส่เยอะๆจนเผ็ดแบบเผ็ดตายไปข้างเนี่ย
อ่าฮะ
เน่ร้านไส้อั่วเมงราย
ไปลองดูได้
เลิศแล้วซื้อมาดิสมมติสี่วันไปสี่จังหวัดติดกันเลย
อืม
ดิฉันก็หอบของมาแบบว่าเสื้อผ้าเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชิ้นแต่ว่าของที่แพ็คเนี่ยยืนรออีดอกยืนรอตรงสายพานนั่นน่ะนึกว่าสายพานทั้งหมดเป็นของกูไหลมา
คือรอของกิน รอของกิน
ไหลมาแล้วก็เอามายัดไว้ในตู้เย็น
นอกจากวัตถุดิบที่นางเตรียมมาให้แล้วนะชั้นชั้นล่างนางขอเอาเอาจานเอาช้อนเอาอะไรมาจัดจานเองด้วยนะนางเป็นโรคจิต
เป็นโรคจิตเพราะว่าเวลาทำอะไรก็จะต้องถนัดมือถ้าเราจะไปรายการอะไรหรือจะไปบ้านเพื่อนทำกับข้าวให้กินดิฉันจะขนขนหม้อไหอุปกรณ์ตัวเองตะหลิวหรืออะไรไม้คนต้องเป็นของดิฉันเองถามว่าทำไมมันถนัดมือเช่นเดียวกันเวลามีบอยอ่ะก็จะซื้อกางเกงในให้บอยซื้อน้ำหอมให้บอยน้ำหอมกลิ่นนี้กูชอบกูทาแล้วกูให้มึงทาแล้วกูไว้ดม
อุปกรณ์ตัวเอง ใช่ อ๋อเวลากู โลมเลียกูจะได้ถนัดถนัดจมูกกูหน่อย
กูจะดมเออกางเกงในตัวนี้กูชอบใส่แล้วว่ากูว่าเก๋เออเงินกูทั้งนั้น
อีดอกกูคงไม่ได้แดกแล้ววันนี้พูดแต่เรื่องผู้ชายเนาะ ของอะไรมาขนาดนี้เราทำอะไรกันกินได้บ้างอะ
จริงจริงนะพี่เป็นคนที่นึกอะไรออกก็ก็จะทำใครเขาบอกว่าทำง่ายๆทำง่ายๆเหมือนเหมือนร้องเพลงอ่ะเคยร้องเหมือนคาราโอเกะป่ะเพื่อนบอกว่าทำไมมึงไม่ร้องแบบร้องง่ายๆอ่ะ
อุ้ยใครใครชวนไปคาราโอเกะกูตบปากเลยนะอีดอก
เออโกรธโกรธแล้วไปตบปากก้องปิยะกับกับท็อปดารณีนุชเลยอีสองตัวนี้ชอบ
ทุกวันกูก็ร้องปากเปียกปากแฉะอยู่แล้วมึงให้กูไปร้องคาราโอเกะผ่อนคลายเหรออี
เออ
คือหลายๆคนไม่เป็นนักร้องไม่เข้าใจอ่ะคือเข้าใจว่าคนชอบไปเที่ยวคาราโอเกะเพื่อเป็นการผ่อนคลายออฟฟิศทำงานมาเหนื่อยๆร้องเพลงกันอะไรแบบนี้แต่มึงชวนนักร้องอ่ะ
ใช่ ไหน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 ลองร้องคนข้างล่างแบบแบบแบบคาราโอเกะได้เดี๋ยวจะจะร้องคิดถึงเธอให้ฟังบอกอีดอกกูก็คงได้ร้องได้แบบประมาณแบบถึงตีห้ากูก็ไม่เหนื่อย
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
อะไรร้องเนี่ย
นางปลดปล่อยความคิดไปกับลมกับฟ้า มันต้องมีลูกคอมีอะไรอ่ะมันมันมันปล่อยไม่ได้
เออมันไม่ได้เพื่อนบอกว่า ไหนมึงก็ร้องให้มึงก็ร้องแบบพวกกูร้องงี้ดิบอกว่าตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไปยังอ้างว้างยังเสียใจเหลือเพียงแต่ความเงียบเหงามึงจะให้กูร้องงี้เลยอีดอกก็ไม่ต้องมีเจนนิเฟอร์คิมแล้วล่ะ มันต้องเหลือ เพียงแต่ความเงียบเหงา
เฮ้ย เออเพราะเวลาพอไมค์มันจ่อปากอ่ะมันคือต้องร้อง
ใช่แล้วเราเราเราต้องเราต้องแบบตะวันละฟ้า ตอนเย็นเย็นอีดอกจะไม่ให้กูร้องตะวันละฟ้าเหมือนตอนเย็นเย็นโอ้หน้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องหาแดกแล้วเขี่ยปังโกไปเถอะ
อ่ะวันนี้ทำอะไรแดกกันดีครับ
ฮะ
มีมีเนื้อไก่มีหมูลูกชิ้นเบคอนนี่นะ
ไม่ใช่ลูกชิ้นไส้กรอกห่อเบคอน
แล้วก็ไส้กรอกนะ อ่า ที่เด็ดสุดก็คือมี
เนี่ยแหละเห็นไหมชอบกินอาหารแล้วคิดถึงบอยเป็นอาหารที่ทำให้ชวนคิดถึงบอย
น้องก็คิดถึงบอยหมูยอน้องกินทีเดียวสามดุ้นเลย
พี่ พี่พี่เกลียดมากเลยไอหมูยอเล็กๆอ่ะอ๋อใช่ตรงมัดรวม
มัดรวมกันไปเลยค่ะ นะ
เป็นคนไม่ซื้อหมูยออันเล็กแต่ว่าเนี้ยเขาของเขาฝากมาให้บางคนก็ฝากมาให้เราเงี้ยอ่ะเอามาใส่ไว้ตู้เย็นแล้วก็ทำกินจริงๆแล้วชอบซื้อหมูยอแบบอันละครึ่งกิโลอย่างอย่างต่ำสุดอ่ะ
อ่า ไอ้ที่เป็นดุ้นใหญ่ๆนะ
ใช่แต่บางอันก็หลอกดาวนะแพคเกจจิ้งดีมากอีดอกเปิดมาอีดอกคุณนึกว่าแหนมแหลมแหนมตุ้มจิ๋ว
ทำไม อีดอก ที่ที่ พันใบตองมาเยอะๆใช่ไหมพัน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 หนาๆเคยไปซื้อกับแฟนเหมือนกันอีดอกกลับมาเปิดมาเหลือดุ้นแค่นี้จริงๆแล้วดุ้นใหญ่มากอ่ะ
นะ จริง จริงแล้วโกรธนะโกรธนะอย่างอยากจะบอกว่าเวลาที่เราเข้าไมโครเวฟนะคะถ้าอยากให้มันหอมจริงๆเนี่ยต้องอุ่นทั้ง
ใส่ไปทางไอ้นี่
ใส่ทั้งจริงๆแล้วใส่หม้อนึ่งอาจจะดีแต่ว่าแบบโอ๊ยไม่ต้องแดกแล้วเรื่องมากนะ
แดกเถอะนะทำนะไหนๆก็มาแล้วนะช่วยน้องทำมาหาแดกหน่อยนะพี่นะวันนี้มีไส้อั่วมีหมูยอ
ไอ้นี่เป็นรายการที่บ้านมากเลยนะคือแบบเหมือนเราอยู่บ้านอะสบายมีความสุข
มีแคบหมูทำทำอะไรทำไปเถอะครัวเช่าเข้ามาอืม
ก็อย่าไปบุกครัวบ้านฉันพี่เป็นโรคจิตอีกโรคหนึ่งคือไม่ชอบให้เพื่อนเข้าห้องน้ำแบบ
ทำไม
เข้าห้องน้ำแล้วก็มาบ้านเราทำขนร่วงใส่ห้องน้ำเรา พอเพื่อนออกจากบ้านฉันก็จะเอาสกอตเทปมาติดติดติดเงี้ย
ไม่ก็บอกไม่ก็บอกไม่ก็บอกสิเยี่ยวเสร็จแล้วเก็บด้วย
มันออกอากาศได้จริงเหรอรายการเนี้ย
เพราะนางอยู่บ้านนางทำความสะอาดเองใช่ไหม
ใช่
นี่
มีความรู้สึกเหมือนสวมมงคล
ขอเชิญ ขอต้อนรับเข้าสู่รับสายสะพายของล้างตู้เย็นค่ะบอกว่าเวลานี้เวลาเข้ากองกับพี่คิมก็จะเมาส์กันเรื่องแบบทำกับข้องกับข้าวนางก็แบบว่านางบอกว่านางทำคาโบนาร่าเด็ดมากทุกวันนี้ยังไม่ได้แดกของนางเลยนะ
ครอบครัว
นี่รายการอะไรอ่ะทำกับข้าวเถอะมา
อันไหนไหนไหนมามา
ทำอะไรวันนี้เราทำอะไรกินน่ะบอกก่อน
เราจะทำคือคือเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าสปาเกตตี้เป็นอะไรที่ดูหรูหราสูงส่งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วโคตรง่ายเลยแล้วก็ต้นทุนไม่ได้สูงอะไรมากมายอย่างที่คิดเลยถ้า
ครับ ที่จะสปาเกตตี้ใช่ไหม
ปกติแล้วพี่จะทำน้ำซอสเองซึ่งน้ำซอสเนี่ยมันจะวุ่นวาย everything in my bell มากมันจะมีทั้งแบบหอมใหญ่แครอท celery นะคะ
อ่าฮะ
มีมันฝรั่งมีนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยต้มเสร็จแล้วก็เนี่ยมีน้ำสต๊อกมีโอ้ยวุ่นบือแนะนำให้ซื้อยี่ห้อที่ถูกใจเราต้องเพราะบางยี่ห้อส่วนใหญ่จะเปรี้ยว
อ่า น้ำสำเร็จใช่ไหม
ใช่น้ำสำเร็จแล้วก็
อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
ใช่อย่างนี้น้ำสำเร็จเสร็จแล้วเราก็มาปรุงบ้างนิดหน่อยใส่รสดีใส่คนอร์ใส่ฟ้าไทยใส่อะไรของเราลงไปให้ร่างกายเราเนี่ยมีการเติมเต็มผงชูรสกันบ้าง
อ่ะอีอีที่เอ่ยชื่อนามไปทั้งหมดอะเข้ามาด้วยนะสปอนเซอร์อะ นะอีดอกอันนี้เดี๋ยวเราต้องใช้มันใช่ไหมน้องขอลองชิมน้ำซอสของพี่หน่อยได้ไหม
อันนี้ต้มน้ำก่อน ได้ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ของเมืองนอกเนี่ยจะออกมาแล้วอ่ะมันจะเปรี้ยวๆถูกปะ
อืม
แล้วเราอ่ะคนไทยจะติดหวานเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศอย่างนั้นนะคะอันนี้เราเปิดหรือยัง
ซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวน้องดูสิกระทะมัน
ทำไมไม่เป็นแก๊สอ่ะ
เป็นแต่ว่าจะเป็นอันนี้มันจะเป็นหัวหัวเล็กนะ
มันจะเออเอาเอาเป็นแก๊สก็ได้พี่ว่าพี่ชอบแบบที่เป็นแก๊สอ่ะเกลียดการอยู่คอนโดอยู่อย่างตอนไหนรู้ป่ะ
ทำไมครับ
ห้ามเลี้ยงสัตว์แต่ให้กูเลี้ยงผัวได้ ทำไมผัวไม่เลี้ยงกู
ทำไมผมไม่เลี้ยงอันไหนตอบมาซิมีมีเหตุผลอะไรหลังจากที่เราโตมาทุกวันนี้แล้วเนี่ยทุกวันนี้ทำไมต้องหาเลี้ยงผัวแต่ผัวไม่เลี้ยงเราบอกหน่อยสิมีเหตุผลไหมจ๊ะ
เออ เพราะว่าเพราะว่าเราเก่งมากผัวหาตังค์ไม่สู้เรา
จริงเหรอ
<laughs> แล้วจะไปหายังไงแล้วพวกเราอ่ะนิสัยไม่ดีพวกเราจะเอาแต่ใจตัวเองจริงปะ
จริง
เออแล้วบ้าผู้ชายที่ไหนก็เสียเงินแล้วทุกอย่าง
นี่น้องเปิดไฟทำอะไรอ่ะ
เปิดไว้แล้วเดี๋ยวเราจะจี่ไอ้นี่
ไส้อั่วโอเค
ใช่ต้องไปหยิบไส้อั่วมาไส้อั่วเนี่ยนะคะเรามาถึงเราต้องจี่มันก่อนเพื่อที่ให้หนังมันกรอบๆแล้วเวลา
อือฮึ
เอาไปทำอย่างอื่นแล้วมันจะอร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนมีดยาวขนาดนี้จะให้กูไปกล้าใครเหรอคะ แค่ใส่ลงไปเลยเฉยๆเงี้ยเหรอ
<laughs> สอง อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดถาด <coughs> มันกว้างกว่านี้ก็คือมันจี่มันอะ
อือฮึ
บางคนบอกชอบเข้าเตาอบคุณคะกระทะอีกระทะยี่ห้อนี้ขอบอกเลยว่าเลิศมากขอให้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายการเรานะคะเพราะว่านำไฟเร็วมาก
เดี๋ยวก่อนน้องอยากรู้พอเราพูดถึงสปาเกตตี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนนี้ลามลามมาอีไส้อั่วนี่แล้วนี่เราจะทำอะไรกินคะ
เราจะทำสปาเกตตี้ไส้อั่วแต่ว่าเราจะใส่ซอสแบบ tomato sauce แบบนี้นะคะเราจะทำแบบนี้
อ่าฮะ
พี่เบนต้มไอ้นี่ให้
ต้มเส้น
ต้มเส้น
แค่เนี้ย
ใช่พี่เบนแล้วเราก็คุย
ผักมีอะไรไหมมีผักใช้อะไรไหม
เราไม่ได้ใส่ผักอะไรเลยง่ายๆจริงเราไม่ใส่ผักเลยมันรีบๆใช่ใช่บิยอก
จริงเหรอ ใช้เห็ดไหมแชบิยอง ใช้เห็ดยี่ห้อของนางนี้นะ
ถูกต้องเป็นยี่ห้อของคนจีนแล้วหั่นเสร็จแล้วใช่ปะนี่นี่นี่น้อง
หั่นไว้ให้เราด้วย
แล้วสังเกตว่าพวกทำอาหารบ่อยๆอ่ะมือจะทนความร้อนได้ดีกว่าพวกปกติ
อืม ก็คือเรียกว่ามือด้านนั่นเอง
ใช่พอกันหน้า
พี่จะพลาดอะไร
อะไรที่จับของร้อนนะคะ
ครับ
จะดึงบางส่วนที่ว่าเป็นอวัยวะทนไฟของพวกเราขึ้นมาจับก็เกรงใจ <laughs> พี่นะเป็นโรคจิตหลายเรื่องมากนะนอกจากหวงบ้านพี่ชอบให้คนเข้าบ้านตัวเองแล้วอ่ะพี่ชอบเข้าห้องเข้าเข้าแบบเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเวลาอารมณ์เสียชอบชอบไปไหนเวลาอารมณ์เสียเล่นเกม
อืม ไปไหนเล่นเกมน้องเล่นเกม
เออ น้องเล่นเกมพี่เล่นไม่เป็น
ครับ
เกมเนี่ยเขามีไว้เล่นกับผู้ชาย
คืออะไร
เล่นเกมกับผู้ชาย เล่นเกมไงเกมมาเกมจับผู้ชายอ่ะ
พอน้องน้องไม่เรียกว่าเป็นเกมน้องเรียกว่าเป็นมื้ออาหารมื้อหนึ่ง ถ้าอยู่ในกับเพื่อนแบบช่วงเนี้ยไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยอะไรแบบนี้ไง
เหรอ
เราเขาเขาเรียกผู้ชายเป็นมื้ออาหารนะ
เป็นมื้ออาหาร
อันนี้พี่จะทำอะไรเดี๋ยวน้องจีให้พี่ทำอะไร
อ่ะอันนี้ก็จะทำซอสตรงนี้
ให้น้องเปิดไฟมา
เปิดได้เลยค่ะจริงๆแล้วทำซอสง่ายมากต้องรอให้ไอเนี้ยเริ่มจะจะจะสุกสักพักนึงเราค่อยเริ่มทำซอสปิดก่อน
อ๋อโอเคงั้นปิดก่อน
เป็นคนที่แบบสมมุติว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรอย่างเงี้ยเดาว่าตัวเองจะกินอะไรอยากกินอะไรก็เอาของเนี้ยลงมาจากช่องฟรีซเอามาปล่อยทิ้งไว้ในช่องธรรมดาปกติให้มันเย็น
อืม แล้วแล้วปกติเนี่ย
แล้วพอพรุ่งนี้ตื่นมากูก็ไม่อยากกินแล้ว
ปกติพี่คิมทำอาหารเลี้ยงคนที่บ้านไหมหรือว่ามีคนทำประจำ
พี่สาวกับน้องสะใภ้จะทำอร่อยจริงๆแล้วคนที่บ้านทุกคนน้องชายน้องสาว
ทำอาหารได้หมด
ทำอาหารเก่งหมดเหมือนแม่
อืม
มีพี่เนี่ยด้อยกว่าเพื่อนเสร็จแล้วอันนี้โอเคแล้วนะ
ครับ โอเคแล้วนะครับ
ใช่
ไส้อั่วพักไว้ก่อน
ไหนเส้นไปถึงไหนแล้วจ๊ะสักพักหนึ่งพอเส้นใกล้ๆมาจะใกล้ๆครึ่งทางอ่ะระหว่างเนี้ยระหว่างเส้นไปอย่างนี้เราจะทำน้ำราดนี่เดี๋ยวเอานี่มาหั่นก่อน
น้ำราด ครับ
เบนหั่นเร็ว
ได้ครับ
เบนก็หั่นให้เป็นชิ้นสี่หั่นเป็นกลมๆแต่จริงๆแล้วพี่อ่ะเป็นคนที่เดี๋ยวให้ชิมก่อนว่ามันอร่อยจริงๆนะเบนแค่ไหน
หั่นใหญ่ไหม อือฮะ นั่นคือสิ่งที่กูต้องแดกลงไป
เนี่ยอ่ะชิม
ไส้อั่วนี่ไม่เป็นอะไรมันมันทำมาจากอะไร
หูหมูอันนี้มันเป็นไส้อั่วหูหมู อร่อยไหม
อืมอืมอร่อย
เผ็ด น้องไม่กินเผ็ดไหมอ่ะ
รสจัดรสจัด
เราก็จะเอาจริงๆแล้วถ้าแบบเป็นเป็นคนปกติเป็นคนไม่ได้รักสุขภาพอะไรนักหนาเราก็ใช้น้ำมันพืชน้ำมันอะไรของเรากินไปเรื่อยเปื่อยอันนี้ก็ออกทีวีรักสุขภาพ
ครับ ดูแลสุขภาพนิดนึง
สร้างภาพนิดนึง
<laughs>
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรเลยอ่ะแต่รู้สึกว่าไอเนี่ยเวลามันใส่ลงไปในนี้มันหอมดี
อือ อือฮึก็คือไอ้ไอ้น้ำมันน้ำมันมะกอกเนี่ยมันก็จะมีรสเฉพาะตัวของมันนะบางคนที่ชอบเขาก็จะชอบนะก็เลยนะ
ใช่ ขนาดดีนะไปเรียกโจ้มาช่วยเรา
ไม่ได้นางบอกว่าถ้าจะให้นางมานางต้องได้ค่าตัวเพิ่ม
เดี๋ยวเอาค่าตัวกูไปเลย
<laughs> อุ้ยแต่ว่าไส้อั่วอร่อยเนาะ
มากเพราะว่าไส้อั่วของทำพวกนี้ต้องรสจัดๆชอบแบบชอบเตาแก๊สตรงที่มันได้ดั่งใจมันทันใจอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมอาโจ้มาเร็วๆเดี๋ยวแบ่งค่าตัวให้เร็วๆ เรียกออกมาให้ดูหน้ามาเร็วโจ้
เอาคุณผู้ชมแขกแขกพิเศษของเราในวันนี้คือผัวผัวของเบนชลาทิศเองคุณจิงโจ้เอาขอเสียงปรบมือรัวๆ
แขกพิเศษอีก เร็ว คุณจิงโจ้ โจ้เร็วโจ้ทำเร็ว ว่าจะไปบ้านนางหลายทีแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปไงก็ใช้นางทำในรายการเราเลยถามว่าทำไมทำไมเราถึงต้องต้องต้มไอเนี่ยเส้นเนี้ยให้ข้างในเป็นไตเวลากินเข้าไปเนี่ยนอกจากมันหนึบหนับแล้วเขาบอกว่าไอ้ส่วนที่ไม่สุกข้างในเนี่ยร่างกายเราจะไม่ไม่ย่อยมันซึ่งจะทำให้เราไม่ได้ไม่อ้วน เอานี้ใส่เลย
อันนี้เราผ่านมาถึงไหน
ใส่ลงไปได้เลยง่ายมากจริงใส่ลงไปได้เลย
จริงเหรอ ยี่ห้ออะไรอ่ะสกาอะ
ยี่ห้อนี้ ซาคลา
ซาคลาอิตาเลีย
ซาคลา อิตาเลียของ
อ๋อย
อิตาลี
มะเขือเทศเป็น
มันจะมีมะเขือเทศเป็นเป็นลูกๆใส่ลงไปในนี้
ดุนๆเลยนะ หมดเลย
ใส่หมดเลยใส่หมดเลยนะใส่นิดนึง
เพิ่มความหวานนะให้ถูกปากคนไทย
เม็บ เม็บ สามหยด
สูตรนางใส่สามแม่
แต่แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเพราะในนี้มีน้ำตาลอยู่แล้ว
ครับ
เกลือใส่ท้ายสุดได้ถ้าเกิดมันจืดไปอะไรไป
อือฮึ
และขาดไม่ได้จริงๆนะพี่เป็นโรค อีกโรคหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆอะคนอ
อะไร
รสดีฟ้าไทยบ้าบอคอแตกของพี่เนี่ย
อืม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 
พี่ขาดไม่ได้จริง
ใช้รสอะไร รสหมูรสไก่
เล็กซัส
เล็กซ์
<laughs> ใช้รสอะไร
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ถือว่าเป็นพี่จะด่าอีแก่
<laughs> นี่มึงก็ด่ากูแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> นี่เดี๋ยวเอานี้ใส่ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ทีนี้มันจะเยอะไปไหมดูดูเส้นปริมาณเส้นโอ้ยพอดีพอดีแล้วก็เอานี้ใส่เดือดหรือยังจ๊ะ
เดือดครับ
อ่าเดือดแล้ว
ว้าย
ใส่ไม่ต้องหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะล้น
ไม่ต้องหมด
ใช่เอาไว้ประดับก่อนอย่าอย่าหมดอย่าหมด
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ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  เดี๋ยวนอกจากเอ่อสปาเกตตี้ไส้อั่ว
เราก็ทำอย่างอื่นได้อีกนะ
เรายังเหลือของอีกเยอะแยะเลยเราทำอะไรได้อีกนะ
โอ้เยอะแยะ
ซุปๆหน่อยมั้ยซุปไก่เนาะ
เออ
ใช่ป่ะมีมันมีแครอทมีหอม
เออเนาะเอาซุปไก่มากิน
มีไก่เนาะทำซุปไก่หน่อยเนาะอันนี้มันต้องเดือดแค่ไหนคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะยกเลย
เดี๋ยวค่ะอันนี้ละค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อใส่เข้าไปเลยเหรอ โอเคเบาไฟมั้ย
เอาเลยค่ะอย่างนี้ค่ะ
ต้องเบาไฟป่ะ
ไม่ต้องเบาค่ะคนเลยค่ะ
ไม่เบาด้วยโอเค
เพราะว่าจริงๆแล้วของพวกนี้มันง่ายมากเลยมันแค่นี้ค่ะคุณ
อือฮึ
ทำกินกันหลายๆคน
ก็คลุกๆมันอย่างนี้เนาะ
คนชอบบอกว่าตักราดอย่าค่ะต้องลงไปคนแบบนี้ เวลาเราเรามีเผื่อได้ถ้าเกิดว่ามันอืดมันอะไร
เรียบร้อยคุณผู้ชม
ง่ายมากบอกแล้ว
อันนี้ตั้งชื่อให้หน่อยสิเป็นเป็นเกียรติเป็นศรีกับรายการน้องสปาเกตตี้กะหรี่แก่อ่ะ เอาไปทำกินกันได้คุณผู้ชม
หาแต่เรื่องนะชื่อชื่อเนี่ยหาแต่เรื่องกันนะแต่ละคนน่ะ
<laughs>
ไหนดูซิไหนลองชิมดู มันต้องชิมแบบพร้อมกับไอ้นี่นะ
ระวังลวกปากนะ
โหเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆสิ
ระวังลวกปากนะ
น่าจะดีเนาะมีควันด้วยเป็นอย่างนี้นี่เอง อืม
อืม
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม อ่ะ พอเอาเครื่องใส่
ครับ อุ้ยน่ากินเนาะ นี่เรามาจาก MasterChef หรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
มาจากรายการ MasterChef หรือเปล่าคะ
สงสัย
MasterChef กูโรยกูโรยพริกป่นลงมือเจนนิเฟอร์คิมอะ
โอเคเดี๋ยวนะเชฟแรมซี่จะด่าถ้าเช็ดขอบไม่สะอาดแรมซี่ด่าเลย
อีดอก
น่าจะดีมากเลยอ่ะ
มาโก้มาโก้ก็มานะ มาโก้พี่แอร์ไว้ อ่าสำหรับเมนูแรกก็ เสร็จเรียบร้อยไปเนาะ
อะไรรู้ยากมากอ่ะ อืมเนาะ
อืมอืม เฮ้ยอร่อยว่ะ
คือจริงๆแล้วมันมาจากส่วนผสมที่ดีๆทุกอย่างเลยนะ
ครับเดี๋ยวก่อนจะอร่อยไม่อร่อยต้องให้ถามเชฟจิงโจ้อุ้ยเชฟจิงโจ้มาชิมหน่อย
เชฟจิงโจ้มาเชฟเลย อ่ะนี่กูอยู่ในรายการ
อร่อยไหมที่รัก
วาเลนไทน์ป่ะไม่รู้
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยพอใส่ปากปุ๊บนางหัวเราะหน้าอร่อย
<laughs> อร่อยใช่ปะ
อร่อยไหมอร่อย
ซอสมันอร่อยของมัน <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้ทำ
จานนี้ขอมอบให้กับ คุณผู้ชมนะครับไปรับประทานครับ
ต้มแกงจืดใช่ปะต้องล้างใบนี้
อือฮึ
ระหว่างที่รอพิธีกรของรายการ
อืม
ล้างหม้ออยู่สะใจที่สุดเลยสั่งเบนชลาทิศให้ล้างหม้อได้
<laughs>
<laughs> นางเกลียดหม้อให้นางล้างหม้อ
กินใหญ่บ้างวะชิ้นใหญ่ไหมเนี่ย
ไอ้ใหญ่เลยมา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 อ๋อนี่จะทำเป็นอันเล็กๆใช่ป่ะเออทำแบบเพื่อสุขภาพหั่นลูกเต๋าแล้วมันโต
อุ้ยให้มันยากเข้าไปอีกอีพี่คิม
มันสุกเร็ว
เหรอ
อ่ะจริงทำเป็นลูกเต๋าตอนลดความอ้วนอ่ะให้กูแดกแต่อย่างเงี้ยหั่นสี่หั่นอย่างเงี้ยหั่นเป็นสี่อ่ะหั่นเหมือนแบบแต่ต้องใช้
อ๋อโอเค
อย่างเงี้ยมา
<coughs>
สมมติ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นป่ะอย่างเงี้ย
อ่ะ
เนี่ยแล้วก็หั่นไปเนี่ยแล้วก็หั่นไปเป็นลูกเต๋า
โอเค
ก็จะพยายามให้มัน อย่างเงี้ย
โอเคน้ำซุปนี้ต้องตั้งตั้งไว้เลยมั้ยหรือว่าต้องไง
ใช่ตั้งตั้งไว้เลยความจริงแล้วน้ำซุปเนี่ยเขาให้เอาโครงไก่ซี่โครงหมูหรืออะไรเงี้ยนะมาต้มเก็บน้ำมันไว้แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นบางคนยังไม่ใช้ก็ไปฟรีซไว้หรืออะไรแล้วก็ผูกมันเป็นถุงๆแล้วก็
ฮะ อืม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  ฮะ
แล้วก็เอาลงมาใช้แต่ว่าที่ฉันว่าเอาเวลาไปแต้วผู้ชายดีไหมมานั่งตุ๋นไก่อยู่ได้
เดี๋ยวก่อนไปโมโหอะไรมาจากไหนอะ
เคยดูรายการพวก Master Chef อะไรพวกนี้ป่ะเวลามันหั่นมันจะหั่นอย่างนี้อย่างนี้หนึ่งสอง
อือฮึ
สามสี่คือไม่ให้ขาดออกจากกันอะแล้วมันก็จะทำนี่ นี่เห็นนะ
อือฮึคือดูรายการเสร็จแล้วว่าน้องก็ได้ไอ้นี่คำตอบกับตัวเองว่าเดี๋ยวกูไปซื้อมึงแดกเอาแล้วกัน
<laughs> มันดูโชว์จริงๆอะเนาะมันเป็นโชว์เหมือนแบบ
ไม่แต่ว่าบางคนเขาทำดูน่ากินมากเลยเนาะแต่เรามีความรู้สึกว่าอาหารฝรั่งอะยังไงก็แล้วแต่
เออ
รสชาติมันมันก็จะได้เขาก็จะเน้นไปที่รสชาติธรรมชาติของ
ของวัตถุดิบเออใช่เขาเขาจะไม่แบบประดิษฐ์ปรุงเหมือนพวกเรานะโอ้จำไม่ได้เลยว่าอะไรรสชาติเดิมเป็นอะไรก็บ้านเราอะกินอะไรก๋วยเตี๋ยวมันยังปรุงเลยปรุงเข้าไป
ของตัววัตถุดิบอะเนาะ อ๋อ ไม่ได้หรอก อืม
ข้าวต้มเนี่ยโจ๊กตอนเช้าปรุงเป็นต้มยำเลยอะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามนอกจากครอบครัวโจรสลัดบ้างเอ่อ
นี่ไม่อยากจะคุย
ว่า
ล่าสุดนี้เราก็ก็เพิ่งไปไปถ่าย teaser นะคะคุณ
รายการอะไรฮะ
แล้ว คือบางทีพี่ก็ประหลาดใจในความเป็นพี่เนาะ
ครับ
คือมามีชื่อเสียงตอนอายุสี่สิบกว่าแต่ก็อยากบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าเราแบบตั้งใจทำอะไรแล้วเราเชื่อมั่นว่าเรามีสิ่งนั้นจริงๆแล้วเราก็หมั่นฝึกฝนสิ่งนั้นให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆบางทีช่วงโอกาสของเรามันอาจจะช้ากว่าคนอื่นแต่มันก็มาถึง
อือฮึ ครับ ครับอันนี้พี่พูดถึงอะไร
ความสำเร็จ พูดถึงความสำเร็จต่างๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราแบบยังไม่แบบถอดใจเรายังพยายามต่อไปใครจะว่าไงไม่รู้ฉันก็พยายามทำสิ่งนั้นแบบอย่างถูกต้องนะคือตั้งใจทำทุกอย่างแล้วก็พยายามแล้วก็หมั่นฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเอาแต่เพ้อหลับตาเมื่อหลับตาฝันอะหลับตาฝันไม่ยอมเห็นความจริงอะเพ้อไปวันๆลืมตาฝันเราจะได้รู้ว่า
อือฮึ อ๋อฮะ ครับ คือมีความอยากเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จแล้วก็อยากมีเหมือนเขาอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
บางคนมีแต่ความอยากไงแต่ไม่ได้ทุ่มเทป่ะ
ใช่ วันๆทำอะไรมั่งเนี่ยเบน
อือฮึวันวันน้องเหรอ
โอ้ ลำพังก็ไม่ค่อยแบบว่างอยู่แล้วอันนี้ใส่เยอะหน่อยเนาะ
ฮะหมายถึงว่าวันที่ไม่ได้ทำงานใช่ไหม
เออ
ส่วนใหญ่ก็นอน
นอนนอนเหรอ เออถ้านอนเยอะที่สุดนอนได้กี่ชั่วโมง
<laughs> แต่นอนเป็นคนนอนไม่เยอะแต่ก็คือเป็นแบบคนชอบนอนดูทีวีนอนอะไรแบบเนี้ยชอบเปิดหนังดูอะไรแบบเนี้ยครับ
เขาโชคดีคุณผู้ชมเขามีพี่โจ้คอยดูแลเขาดิฉันอะหิวก็ตะกายลงมาจากที่นอน คลานไปเขย่าตู้แล้วก็ยัดของเข้าไปในไมโครเวฟหรือถ้าจะลุกขึ้นมาทำกินเองทีแรกว่าจะทำไอ้นี่พี่ลาดพี่ไหลมาก นึกไปนึกมาโอ๊ยกูหิวไม่ไหวแล้วค่ะเราอิจฉานางทุกครั้งเลยที่มีโจโจ้คอยดูแล
ทำไมล่ะ
เราว่าเราว่าเนี่ยเขาเป็นคู่กัน
จริงคุณผู้ชมวันนี้ทำได้แค่สองเมนูเท่านั้นเองอ่ะก็อย่างที่ฝากผลงานไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเอ่อมีเรื่องครอบครัวตัวสลับที่เราเล่นด้วยกันนะแล้วก็มีเอ่อ
เพราะว่าเมา แล้วก็
อะไรอีก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น เขาเรียกอะไร หุยอร่อยอะ
โอเค
เออทำไมทำอร่อยอะเดี๋ยวฉันจะหิวน้ำไหม
ฮะ ไม่หิวอะไรล่ะอันนี้เหรอ
เดี๋ยวได้หิวน้ำไหม
อันนี้มาจากพี่นั่นแหละ
เออแล้วใส่ไหมตะกี้
ใส่ อร่อย
อร่อยนะอร่อย แล้วก็จะมีเล่นคือเล่นอะเวลาเล่นอะอย่างที่บอกว่าถ้าเราตั้งอกตั้งใจแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักอย่างเต็มที่แล้ววันหนึ่งมันประสบผลสำเร็จขึ้นมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ในทางที่ดีเนาะ
ครับ
เราก็จะสามารถเลือกต่อยอดไปในทางอื่นได้ดีเช่นเดียวกันกับการที่เราได้มาเล่นละครครอบครัวตัวสลับเล่นเป็นผัวเป็นเมียกันเรื่องถัดไปจะเป็นอีกช่องหนึ่งของ
ครับ
Workpoint เราจะเล่นเป็นเมียของกองสหรัฐ
ครับผม โอ้ยถ้า
ไอโซ
ทำไมยังไม่ได้เป็นกันอีกเหรอ
ฮะ
ยังไม่ได้เป็นกันอีกเหรอ
อืมมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วไหมอ่ะ
ใช่ได้ปะ
นี่มันมีซุปอีกอย่างนึงจะแนะนำถ้าซุปนี้ถ้าคนชอบกินแซ่บๆนะ
ครับ
ให้ใส่เครื่องต้มยำลงไป
อ่าได้เลย
และจะออกมาเหมือนเลย
ได้เลย
ใส่เครื่องต้มยำลงไปเงี้ยซุปแซ่บๆอีกอันนึง
ครับ
กินจากร้านเอ่อ Gopher House ชื่อร้าน Gopher House แต่ขายอาหารเวียดนามอยู่ที่อุบลเป็นร้านร้านของเพื่อนอร่อยมากนะทำอะไรรู้ไหมเอาน้ำซุปตั้งใช่ป่ะ
อ่า
แล้วใส่หมูสับลงไป
หมูสับ
แล้วก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศสับเอามะเขือเทศสดเนี่ยแหละสับสับเป็นลูกเต๋าอะ
อ่า
ต้มให้มันเปื่อยๆเลยเหมือนมะเขือเทศที่ใส่ลงไปในในส้มตำอะ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็ต้ม แล้วก็ปรุงเอามันจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็มีหมูมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วเวลาจะกินนะให้ซอย กะหล่ำปีแล้วก็ผักชีลาว
กะหล่ำปีผักชีลาว
เออแค่นั้นนะกะหล่ำปีผักชีลาวฝอยๆเลยนะแล้วใส่ลงไปในชามแล้วก็ตักน้ำเนี่ยราดอู้แม่เจ้าอร่อยมากร้าน
อืม
Gopher House ที่อุบลทำให้กินแบบ กลับมาทำกินที่บ้านได้
โอ้ยดูง่ายเนาะ
เอออร่อยมากอร่อยมากขอบอกกลับไปที่บ้านทำดูโอ้โหคุณผู้ชมคะ
แต่อร่อยใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองทำดูเดี๋ยวต้องลองทำดู
อยากให้เห็นว่าใครจะได้ชิมฝีมือของเบนชลาทิศอ่ะ
ของเจนนิเฟอร์คิมด้วยครับ
โอ้ยไม่เจนนิเฟอร์คิมทำเป็นอย่างโง่ๆอย่างนั้นนะ
โอเคคุณผู้ชม
นี่คืออาหารลดความอ้วน
จริงเหรอ
จริง
โอเค
แต่ต้องเอามันฝรั่งออก
ครับ
แต่ว่าเวลาใส่เราก็อาศัยเขี่ยมันฝรั่งออกก็ได้เพราะมันฝรั่งมันหอมหวาน
คุณผู้ชมวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจนนิเฟอร์คิมมากๆเลยที่มาช่วยให้เราได้ล้างตู้เย็นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณพี่คิมมากๆแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามว่าสัปดาห์ต่อไปแขกรับเชิญของ
แล้วก็
โอ๊ย จะรอดไหมแขกรับเชิญกูเนี่ย
สำลัก โอ้ยสำลัก
ได้ครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศว่า อี พี ต่อไปเนี่ยแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ กินต่อกินต่อ
จ้ะ
อร่อยอ่ะ
ซื้อถั่วบังหน้าบ้านไหมซื้อแป๊บหนึ่งบังแม่งก็เดินหายไปบังแม่งจอดเว้ยแม่งก็หยิบช้อนที่ตักถั่วให้กูอะเกาจักรแลอย่างเงี้ยแกรบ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 ผมชอบชื่อรายการพี่มากเลยนะฮะ
ครับผม
ตอนทีมงานติดต่อมาว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวจะมีถ่ายรายการล้างตู้เย็นนะพี่
วันนี้จะให้กูไปล้างไข่
พิธีพิธีกรเป็นเป็นพี่เบนชลาทิศโอ้โหในใจคิดเอาแล้ว กูคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อดีๆมีเพื่อนโอเค
อ๋ออีออสกูมากับผัวกู
ครับพี่ก็